Hey, JohnBT sing song for you. ชีวิตของฉันมันไม่ใช่บทละครจะในยามจะนอนก็อยากประพันธ์ให้เธอนั้นมาส่งเข้านอนชีวิตของฉันมันไม่ใช่บทละครในยามจะนอนก็อยากประพันธ์ให้เธอมาส่งเข้านอนชีวิตของฉันจะเป็นอะไรใจฉันไม่ได้จะเป็นอะไรแต่เป็นชีวิตฉัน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 ละเมอพำเพ้อทุกวันในยามจะนอนแต่เธอมันบันชานแต่เธอบันชานจิตใจก็คิดถึงจากฝันก็คิดถึงนาน No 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 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เดินจะไปในเช่เช่ปีนี้จะเป็นอะไรก็ได้แค่แค่จะวันนี้แฟชั่นเรชุดาพาบอดี้ easy You can just smoke and smoke like sleep magic magic ฉันยังจับพู่กันมาตวัดอารวาสในกระดาษบำบัดความทุกข์และสมุดจมตายในวันที่สายไปตอนที่เธอหายไปมันไม่มีลมหายใจก็ไม่มีใครลงมาใส่ใจไม่มีใครไม่อยู่ในใจที่ฉันจะไปเยอะไม่มีกระเชียร์ไม่มีกระจำไม่มีกระดันไม่มีกระฟังไม่มีกระดันไม่มีใครรักไม่มีใครชันไม่มีใครชอบไม่มีใครชังไม่รักใครไม่ชังใครมีแต่มานั่งจับพู่กันตวัดไปกับกัญชลีให้กัญชลีบำบัดจิตใจกับสมุนไพรอร่อยจะไม่หยุดบรรเลงแต่เสียงยังไม่สิ้นซาถึงยังไม่ได้อะไรกับมันฟังดิฝันของผมมันดังมาจากสาชีวิตของฉันมันไม่ใช่บทละครจะในยามจะนอนก็อยากประพันธ์ให้เธอนั้นมาส่งเข้านอน No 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 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เดินจะไปในเช่เช่ปีนี้จะเป็นอะไรก็ได้แค่แค่จะวันนี้แฟชั่นเรชุดาพาบอดี้ easy You can just smoke and smoke like sleep magic magic จึงต้องมีเรื่องราวมากมายเข้ามาเป็นไม้เกณฑ์ผมนั้นคนที่ชัดเจนถ้ารักใครก็เหมือนที่รักเพลงในยามที่เศร้าและฉันเล่นชุดดาวเอาความรู้สึกทิ้งไปกับเมโลดี้มาบรรเลงอยู่ในเพลงแล้วชวนเพื่อนดื่มวิสกี้ที่เมาก็ไม่ชอบกินเหล้าหรอกแค่อยากดื่มด่ำกับบรรยากาศตอนแก้วเหล้ากอกชอบบรรยากาศที่โคตรโรแมนติกตอนแก้วขยับขยับไปมากระทบที่ริมฝีปากเท่านั้นเองใช่มันจะเจ็บก็ไม่เจ็บเพราะผมกำหนดเองเพื่อนบอกให้ออกมาผมเดินเข้าไปและเพื่อนคู่ใจอยู่กับเหล้ายาว่ะผมได้ย้ายจากร้ายมาเป็นดี ซ้ายมาขวาหน้ามาขั้นกลางเว้นไว้อีกเจ็ดวรรคเอาไว้ขีดว่าเหมือนตัวคลื่นซัดมรสุมพายุถล่มทลายเหมือนจะเป็นบ้าแล้วก็กลับมาสดใสตอนที่เธอนั้นจากไปแต่ก็เข้าใจเหมือนความรู้สึกยืนกลางร่มกลางสายฝนเพราะร่มนั้นไม่ได้สร้างมาเพื่อหยุดฝนสร้างมาให้เราเดินไปกับฝนไม่ว่าฝนพายุหรือมรสุมใด
แล้วก็ว่านั่ง
จะเบง from ครูคิดแต่สปีกรามในยามราตรีสวัสดีความเดียวดายเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเหมือนฉันวิ่งหนีเท่าไหร่นายยิ่งตามเหมือนผมวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ไม่เคยตามความสุขทันผ่านไปทุกจันทร์คำเย็นยอผมไม่เคยจำแต่คำด่าทอกับจำมันทุกคำความรู้สึกยังค้างคาอยู่ในช้อนในจานทุกอันถ้าบั่นทอนจิตใจให้ตื่นจากฝันขอร้องอย่างเดียวไม่รักก็ผ่านไปอย่าย่ำจะพูดเรื่องจริงไม่ได้อิงในละครยังจะหลับจะนอนยังเพ้อถึงเธอในยามราตรีแต่คำภาวนาคำภาวนาของคนธรรมดาธรรมดามันคงไม่มีอยู่จริง
Say yeah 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 รีวันที่พีวันที่ซีวันที่ปีวันที่เมาวันที่ซีวันที่ปีวันรีวันคงไม่มีวันไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน
เรื่องราวมันบั่นทอนจิตใจแค่ตื่นจากฝันจะไม่ขยายความจะไม่แบกความทุกข์ใครจะทำตามใจไม่ทำตามใครแค่เก็บเธอไว้ในใจวันใดที่เศร้าใจวันใดที่ไม่มีใครวันใดที่เหงาใจจะมองเข้าไปในใจจะเธอจะอยู่นั้นตลอดไปไอ้ที่มันแรปมันแค่อยากช้ำเลยหยิบเอาเรื่องราวทุกอย่างที่อยากจะพูดมาบรรเลงได้สิ Hey girl, I write me you to the moon, baby, see you again. I am my dream never die. Bye bye.